สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพบกับเนื้อหาม สอง เรื่องการคูณพหุนามนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปรู้จักการคูณพหุนามเนี่ยเราจะไปทบทวนการบวกลบพหุนามก่อนนะครับ เพื่อนำไปใช้ต่อในการคูณนั่นเองนะครับ แล้วเนี่ยการบวกลบพหุนามเนี่ยมีพื้นฐานมาจากการบวกลบเอกนามนะครับ ซึ่งเอกนาม ที่มีตัวแปรเหมือนกันนะครับ ถึงจะบวกลบกันได้นะครับ เช่น สอง เอ็กซ์ กับ สาม เอ็กซ์ นะครับ สี่ เอ็กซ์ วาย กับ ห้า เอ็กซ์ วาย นะครับ มีตัวแปรเหมือนกัน สามารถบวกลบกันได้ ส่วน สอง เอ็กซ์ กับ สาม วาย นะครับ มีตัวแปรไม่เหมือนกันคือ x กับ y นะคนละตัวกันนะครับ ไม่สามารถบวกกันได้ อ่านะครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนบวกลบเอกนามไปแล้วเนี่ย เราก็จะนำการบวกลบเอกนามเนี่ยมาใช้ในการบวกลบพหุนามนะ ซึ่งพื้นฐานมันก็จะอยู่ที่การบวกลบ เอกนามนั่นแหละครับ ก็คือเราจะนำพหุนามสองตัวเนี่ย หาตัวที่มัน มีเอกนามที่มีตัวแปรเหมือนกันนะครับนำสองตัวนั้นมาบวกกันนะครับ เช่น x บวกสาม บวกกับ สอง เอ็กซ์ ลบสองนะครับ เราจะเห็นว่า x กับ สอง เอ็กซ์ เนี่ยมันมีตัวแปร x เหมือนกันนะครับ สามารถนำมาบวกกันได้ แล้วก็สามกับสอง ไม่มีตัวแปร x นะครับ ก็สามารถลบกันได้ นะครับ เราจะได้ สาม เอ็กซ์ บวกสองนะครับ ข้างล่างก็เช่นเดียวกันนะครับนำตัวแปรที่เหมือนกันบวกกันนะครับ ส่วนที่ไม่มีตัวที่เหมือนกันก็ ติดไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้คำตอบเป็น สี่ เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบสี่นะครับ ครับสำหรับเรื่องถัดไปนะครับ เมื่อนักเรียนได้รู้จักการบวกลบ พหุนามเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะมาทบทวนการคูณเอกนาม กันก่อนนะครับ เพื่อนำไปสู่การคูณพหุนามเหมือนกันนะ หลักการของการคูณเอกนามเนี่ยเราจะเอาตัวเลขนะครับ หรือหรือเราเรียกว่าสัมประสิทธิ์เนี่ย คูณกันนะครับ แล้วก็นำส่วนที่เป็นตัวแปรคูณกันนะครับเช่นยกตัวอย่างคือ ห้า เอ็กซ์ คูณกับ สาม เอ็กซ์ นะครับ ก็จะนำตัวเลขคือ ห้า คูณ สาม แล้วก็ x คูณ x นะครับ ได้ สิบห้า x กำลังสองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการคูณพหุนามนะครับ โดยเราจะนำแต่ละพจน์ของพหุนามแรกเนี่ยคูณกับ ทุกๆพจน์ของพหุนามที่สองจนครบทุกพจน์นะครับ แล้วก็นำผลคูณของทุกๆคู่ที่เราคูณกันเนี่ยมาบวกกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ห้า เอ็กซ์ บวกสองนะครับ คูณกับ สาม เอ็กซ์ นะครับพหุนามแรกเนี่ยมีอยู่สองพจน์นะครับ เราจะนำสองพจน์นี้ไปคูณให้ครบกับ แต่ละพจน์ของ พหุนามที่สองนะครับ ซึ่งมี สาม เอ็กซ์ ตัวเดียวถูกไหมครับ ก็จะได้เป็น ห้า เอ็กซ์ คูณกับ สาม เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็สองคูณกับ สาม เอ็กซ์ นะครับ ก็จะได้ สิบห้า เอ็กซ์ บวกกับ หก เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูโจทย์ที่ยากขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ซึ่งก็เราก็จะใช้หลักการเดิมนะครับ คือนำแต่ละพจน์ของพหุนามแรกเนี่ยคูณให้ครบทุกพจน์ของพหุนามที่สองนะครับ แล้วค่อยนำผลบวกของแต่ละคู่มา บวกกันนะครับ อ่านะครับ จากโจทย์นี้นะครับ สอง เอ็กซ์ ลบสอง คูณกับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นว่าพจน์แรก นะครับพหุนามแรกเนี่ยมี อยู่สองพจน์นะครับ แล้วก็พหุนามที่สองก็มีสองพจน์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละพจน์ของพหุนามแรกเนี่ยก็ต้องมาคูณให้ครบสองพจน์ของพหุนามหลังนะครับ ก็จะได้คู่แรกเป็น สอง เอ็กซ์ คูณกับ สาม เอ็กซ์ นะครับ คู่ที่สองเป็น สอง เอ็กซ์ คูณกับหนึ่ง คู่ที่สามเป็นลบสองคูณกับ สาม x แล้วก็คู่ที่สี่เป็นลบสองคูณกับหนึ่งนะครับ ก็ได้ผลคูณออกมาเป็น หก x ยกกำลังสองบวก สอง x ลบ หก x ลบสองนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า สอง x กับลบ หก x เนี่ยเป็นเอกนามที่สามารถบวกลบกันได้นะครับ เราก็จะนำมาบวกลบกัน เพื่อให้ได้ผลสำเร็จของเรานะครับ ซึ่งก็จะเป็น หก x กำลังสองลบ สี่ x ลบสองนะครับ